สวัสดีครับ คลิปที่สองนะครับ โปรแกรมวันนี้นะครับ ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีคิกออฟกันอยู่ สาม คู่เหมือนเดิมนะครับผม เป็นการคิกออฟของ สาม กลุ่มเลยครับ กลุ่ม E กลุ่ม D แล้วก็กลุ่ม C นะครับ สโลวาเกียนะครับ จะพบกับยูเครนนะกลุ่ม C คู่แรกเลยครับ สองทุ่มนะครับ อ่า คู่แรกนะครับ คู่ที่สองนะครับ โปแลนด์พบกับออสเตรียนะครับ อยู่กลุ่ม D นะครับ เป็นการคิกออฟของกลุ่ม D ครับ โปแลนด์กับออสเตรเลีย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ ห้าทุ่มนะครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับ เนเธอร์แลนด์พบกับฝรั่งเศสนะครับ โอ้ คู่เอกอยู่ดึกเลยครับ ตีสองนะครับ ขึ้นต่อวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ขึ้นต่อวันที่ ยี่สิบสอง ก็ค่อนข้างจะดึกนิดนึง ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่นอนดึกกัน ส่วนแอดก็คู่คู่เอกไม่ค่อยได้ดูครับ อายุเยอะแล้วอยู่ไม่ไหว ก็รอฟังข่าวเอาอะไรประมาณนี้ครับ หรือดูไฮไลท์ครับ ปกติจะดูไฮไลท์ครับ ก็คือไม่แน่ใจว่าเอ็มบัปเป้จะได้ลงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจมูกได้รับความกระแทกเสียหายน้อยหนึ่ง ต้องใส่ที่ครอบลงไปลงไปเล่นในเกมหรือเปล่า ติดตามชมนะครับ นี่เป็นนัดที่สองนะครับ นัดที่สองนะครับ เราจะได้รู้แล้วว่าฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์ใครจะเข้ารอบนะหากเสมอเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบทั้งสองทีมนะครับ ก็ไปรอดูผลของออสเตรียแล้วก็โปแลนด์อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ สั้นๆ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เดินทางไปทำงานอย่างมีความสุขกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ